ใครพบเห็นคาถานี้ถือว่ามีบุญมาก พระคาถาบทนี้อยู่ในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเมตตาให้เทวดาองค์หนึ่งที่กำลังหมดอายุไขจะต้องลงไปเสวยกรรมในนรก แต่เทวดาองค์นี้มีความกลัวมากที่จะต้องลงไปเกิดในเมืองนรก จึงดิ้นรนทุกวิถีทางที่จะไม่ไป แต่ก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือได้ แม้แต่องค์พระอินทร์ แต่ยังโชคดีที่ได้พบพระพุทธเจ้า และทรงแนะให้ภาวนาคาถาบทนี้ จะได้มีอายุยืนยาว เพื่อที่จะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ บำเพ็ญภาวนาใช้หนี้กรรมที่มีอยู่ให้หมดไป พระคาถาบทนี้จึงมีพุทธานุภาพมากในเรื่องของการมีอายุยืนยาว และยังทำให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างง่ายอีกด้วย ผู้ที่มีสุขภาพไม่ดี หรือขี้โรค ป่วยเป็นโรคที่รักษายาก เป็นคาถาสืบชะตาต่ออายุ หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ควรหมั่นท่องภาวนาเป็นประจำ จะหายได้ในเร็ววัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอุณหิสสะวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพะสัตตะ หิตัตถายะ ตังตวังคันหาหิ เทวเต ปริวัชเช ราคะทันเท อะมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเฆ นาเค วิเสภูเต อะกาละ มะระเนนะวา สัพพสมา มะระณามุตโต ทะเปตวา กาลมาริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสทา สุทธสีลัง สมาทายะ ธัมมังสุจริตัง จเรตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสทา สุทธสีลัง สมาทายะ ธัมมังสุจริตัง จเรตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสทา ลิขิตังจิตติตัง ปูชังธารณัง วาจนังครุงปะเลสัง เทสนังสุตวา ตัสสะอายุปวัฑฒตีติ